ใครที่ต้องการรับเติมเกม Roblox ก็ร้านนี่เลยแบชช็อป ร้านที่คุณต้องการมี ที่กด game pass ที่กดเอ่อผลใน Blox Fruits ที่กดเพชรใน All Star และก็เกม map อื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการไปโลกสี่นะครับผม อ่า โอเค ใครที่ก็รู้กันแล้วว่าเออโลกสี่มันมานะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอชาร์จเบ็ดก่อนแล้วกัน <laughs> เบ็ดมันเริ่มจะหมดนะครับผม เพราะว่าเมื่อเช้าผมนั่ง stream แล้วก็เออเล่นเกมกับแฟนผมนะครับ เออ โอเค เดี๋ยวผมจะไปง้อแฟนพี่ก่อนนะครับ อ่า วันนี้ก็มีเพชรอยู่โอ้ ห้า บี เจ็ด ห้า บี ห้า บี เจ็ด เลยเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็จะสอนไปโลกสี่เลยแล้วกันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไป อ่า เฮ้ย ใครวะ เดี๋ยวนะ เออ น้องเขาพิมพ์ว่าอะไรเอ่ย อ่า ทำไม ทำไม damage พี่น้อยจัง เท่าไหร่ เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องชาย เพราะพี่ขอ เอ่อ เอ่อ ตอบคนนี้ก่อนนะ แป๊บนึง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คุยกันเสร็จแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะไป เอ่อ อันนี้เลยแล้วกันนะฮะ วาร์ปแป๊บนึง วาร์ป โอเค ฮ่า พี่แทบจะไม่ได้เล่นกับแฟนพี่เลย โอเค ก็นี่นะครับ มันจะเป็นประตูประมาณนี้นะ เออ นี่ ถ้าเราเข้าใกล้มัน มันจะสั่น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  อันนี้คือผมไปได้แล้วนะครับ ก็มันจะมีสี่ภารกิจนะ เออ ที่ผมจำได้ เพราะว่าผมทำใน stream ด้วยแหละ อ่ะ ภารกิจแรกนะครับ คือตีหนึ่ง ตีกล่องสิบกล่องนะครับผม อ่า ตีกล่องแบบเรื่อยๆอ่ะ ถ้าผมจะแนะนำใช่ไหม ว่าตีกล่องแบบไหน ตีกล่องแบบนี้เลยนะ นี่กดที่ฟันเฟือง เลื่อนลงมา เห็นคำว่าเพชรไอ้นี้ไหม เออ นั่นแหละ เนี่ยเนี่ย เห็นไหม ที่ขยับอยู่เนี่ย เออ นี่ ประมาณนี้ ปรับให้เป็น S I N G เนี่ย อ่ะ แล้วเราก็ซูมออกเลย แล้วเราก็กดแปะ แปะ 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 แล้วก็แปะ แปะ แบบนี้นะ อ่า ประมาณนี้แหละ โอเค หวังว่าจะเข้าใจนะครับ อ่า นี่มันจะประมาณนี้อ่าโอเค quest ที่สองนั้นผมอ่านอ่านถูกป่ะวะไม่รู้ว่าที่เวลาผมขุด มันมันให้มันให้ตีกล่องห้าสิบกล่องหรือเปล่าผมจำไม่ได้แต่แต่ผมไปดูของช่องเอ่อพี่ไอซ์มานะฮะเขาบอกว่า ตีกล่องแล้วเก็บถุง ห้าสิบถุง ผมผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่าตอนที่ผมยังไม่ได้เก็บเอ่อถุงใช่ไหมแล้วผมมาดูเออมันเป็นกล่อง โอเคต่อไป quest ที่สามนะครับ quest ที่สามคือ การทำ dark matter อ่าถ้าถามว่าจะทำ dark แบบแบบไหนแบบเออพี่มามันผมของผมมันรอรอนานนะแบบรอประมาณห้าวัน ถ้าน้องอยากแบบเร็วๆใช่ไหมน้องเอาสัตว์โลกไหนก็ได้มาประมาณเออห้าหกตัวมั้งรู้สึกหกหกหรือห้านี่แหละแล้วก็เอามารวมให้ประมาณ ให้ได้ประมาณเออสามสิบนาทีอะเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอสุ่มตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะพี่อันนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่จะสุ่มเลยแล้วกันนะ สุ่มมาสักเออประมาณหนึ่งอะ อ๋อใช่มันต้องเป็นสายลุงนี่หว่าลืมลืมลืม ลืมว่ามันต้องเป็นสายลุง ลืมว่าต้องเป็นสายลุงนะครับโอเคขายก่อน เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับอ่านี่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 มีมีพอดีเลย ปึ๊บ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  อ่าประมาณนี้หกตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไป เอ่อขี่สเก็ตบอร์ดไปนะฮะ บึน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 อ่าประมาณนี้แล้วก็เราก็รวมแบบนี้เลยนี่นี่ เนี่ยจะประมาณเนี้ยอ่าแล้วมันจะขึ้นคำว่าสามสิบนาทีเราก็รอเลย ซึ่ง ซึ่งจึ้งว่ะเออซึ่งถ้าว่ามันต้องใช้กี่ตัวก็ต้องใช้สามตัวนะครับอ่ารอไปเลยสามตัวก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆมั้ง หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีประมาณนั้นแล้วกันนะเออ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเก็บสัตว์ไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้เอ่อไอ้นี้นะฮะอ่าไม่ต้องลกกระเป๋านะครับ quest ที่สี่อ่ะเฮ้ยหรือมันมีแค่สาม quest วะเพราะผมจำไม่ได้อะ <laughs> แม่งเอ้ยเพิ่งปิด stream ไปเออน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะเออ โอเคก็พอ quest นี้ปุ๊บเราก็จะไปได้ทันทีพอไปปุ๊บ เราจะว้ามาตรงนี้อ่านี่ไงเป็นไง แล้วเราก็มาดูว่าเอออันนี้คือทางไปโลกแรกนะครับอ่า อันนี้คือไปทางไปโลกอะไรเอ่ยดูหน่อยสิ อันนี้ทางไปเทคคอยนะครับเออ ทางไปโลกสองน่าจะไม่มีอ้ามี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 นี่ไงทางไปโลกสอง อ่ะอ่ะ what อ๋อ ทางนี้ นี่นี่ทางนี้ทางนี้ อ่า นี่ไง มันจะมีสามทางนะครับ เออ โอเค คือตรงนี้เรากระโดดตกได้ไหม ไม่ได้ ซึ่งถ้าถามว่าไอ้ตรงนี้คือที่ไหนนะครับ ตรงนี้มันคือนอกโลกนะครับผม อ่า ถ้าถามว่าพี่รู้ได้ไง ก็ ก็ ก็ลองเข้ามาแล้วลองกระโดดดูดิ เห็นไหม เห็นไหมมันกระโดดได้ อ่า กระโดดแล้วกระโดดสูงด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะขี่สเก็ตบอร์ดไปนะครับ เพื่อความรวดเร็วของคลิปนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็มีประมาณ เอ่อ แมวหรือเปล่า แมวหรือหมา น่าจะแมวแมวแมว โอเค ตรงนี้ก็จะมีธนาคารแล้วก็ที่ดูที่สามารถดูตัวได้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ เออ ใครคิดว่าแบบ เออ พี่ต้องปลดทางหรือเปล่า เพราะว่ามันเห็น ผมเห็นมันเป็นแผ่นใสๆ มัน มันไม่ใช่นะครับ มันคือกระจกนะฮะ ซึ่งสามารถเดินขึ้นเป็น คือเดินขึ้นไปได้เลย อ่า เดี๋ยวพี่เดินให้ดู นี่จะประมาณนี้นะ แต่ใครที่แบบ เออ อยากกระโดดก็กระโดดไป เออ ประมาณนี้ แต่ผมมีสเก็ตบอร์ดไง เออ ผมก็ไปกับสเก็ตบอร์ด อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือทางไปโลกใหม่นะครับ อ่า นี่ เห็นไหม มันจะเป็นเหรียญแบบเหมือนใครเอาสีมาทาว่างั้น นี่ โอเค อ่า นี่ไง อ่า ตรงนี้นะครับ ประตู ถ้า ถ้าเรามาโลกแรกปุ๊บ เรา เราจะมา เราจะติดประตูตรงนี้ นี่ เราจะเข้าประตูไม่ได้ ซึ่งประตูบานเนี้ยมันใช้ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ใช่ใช่ น่าจะ เก้าหมื่นห้าพัน ไม่ก็ เก้าหมื่นสามพัน ถ้ารู้ ถ้าอยากรู้ว่าจะฟาร์มยังไงครับ ใช้เทคนิคเดิม เทคนิคนี้ กดตรงนี้ เป็นอันนี้ นี่นี่ กด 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 อ่า ฟาร์มแบบนี้นะ เออ โอ้ ใน achievement เฉย โอเค จะประมาณนี้แล้วกันนะ จนถึง เก้าหมื่น กว่า อ่า มีรถแบ็คด้วย โอเค ต่อไป อันต่อไปนะครับ ใช้ประมาณ ห้าแสน กว่ามั้ง นี่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พา ซึ่งตรงนี้จะฟาร์มง่ายมาก เพราะว่ามันจะมีกล่องอะไรพวกนี้ เออนะ มีตู้เซฟอะไรพวกนี้ อันนี้คือ นี่นะฮะ ตรงนี้ใช้ประมาณรู้สึกว่า ห้าแสน นะฮะ เข้าประตูอันนี้ แล้วก็เลือดกล่องนี้ก็จะประมาณ เออ เกือบเกือบ เกือบเกือบ เอ่อ โลก โลกสุดท้าย โลกสามอะ อ่ะ ประมาณนั้น น่าจะประมาณสี่ สี่พันทีมั้ง เออ โอเค ประมาณนี้นะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้คือผมไปซื้อจากร้านค้ามานะครับผม ไม่ อันนี้ เออ ที่จริงนั้น อันนี้ตัวเนี้ย ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย คือผมได้มาจาก เอ่อ ทีมงานผมนะ ถ้าถามว่า เอ้ย แล้วตัวโกนี้พี่ได้มาจากไหน พี่ พี่ซื้อมาฮะ พี่ซื้อมาจากร้านค้า ซึ่งที่จริงพี่ได้ตัวเรน เรนโบว์มาสี่ตัว ตัวโกมาสี่ตัว ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก โอเค จะประมาณนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่พาไปดูสัตว์นะฮะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ไปเลย บืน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  อู้คลิปนี้ได้ตัดนานแน่เลย อ่านี่จะประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูไข่เลย อ่านี่จะประมาณนี้ ซึ่งใครมีสองตัวนี้ผมอยากได้มากเลย ผมผมเอามาปลดสล็อตเนี่ย สามตัวดิ เพราะมีตัวนี้ด้วย นี่จะประมาณนี้นะ อ่า หน้าตาของมันนะฮะ โอเค อันนี้คือก็หน้าตาของโกลเด้นนะฮะ โอเค ต่อไปนี่คือตู้ทีเด็ดเลยนะฮะ ถ้าถามว่าทีเด็ดตรงไหนคือ เนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัว ตัวที่ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยนี่ตัวนี้นะ สายรุ้ง ยี่สิบหกที พี่มึง <laughs> ยี่สิบหกทีเลยเหรอพี่ โอ้โห เป็นล้านเลยเหรอพี่ อันนี้เป็น เป็นทีเลยเหรอพี่ ประมาณนั้นแหละ เออ นี่จะประมาณนี้นะ สัตว์เลี้ยง อ่า โอเค จะประมาณนี้ ก็ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ เออ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมต้องไป เอ เอฟ เค แบบฟาร์มอะไรแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ เออ ใช่ โอ้ เพิ่งเล่นเหรอ ฮะ เล่นเมื่อสองปีสามปี เดี๋ยวเกมนี้มันเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอ มัน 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 มันไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะ เกมเชี่ยนะ เดี๋ยวนะ What What the fuck โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะตีกล่องนี้ให้เสร็จก่อนเลยแล้วกันนะ เออ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไป ตอนตีใกล้จะเสร็จเลยแล้วกันว่าจะได้เท่าไหร่กันนะฮะ ตอนตีใกล้จะเสร็จ โอเค ตอนนี้ก็จะตีใกล้จะเสร็จแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะ อุ้ย คนนี้ โอ้ เติมเหมือนกันด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ อันนี้นะฮะ รอเลย แล้วตัวหนึ่งก่อนได้ไหมคุณ หนุ่มอะไร <laughs> ตื้อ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  อ่าเรื่อยเรื่อยเรื่อย โอเค ตีใกล้จะเสร็จแล้ว ปูม โอ้ย รูทแบ็ก อย่างเยอะ โอเคนะครับ นี่มันจะเป็นรูทแบ็กประมาณนี้ ซึ่งมันก็ได้น้อยนะ แต่สำหรับผมมันได้ทีแบบเก็บรูทแบ็กได้แค่ห้าแสนอ่ะ นี่อันเนี้ยเดี๋ยวดูเลือดนะ เนี่ยประมาณเนี้ยห้าร้อย ห้าพัน ห้าพันที ห้าพันทีรู้สึก หรือไม่ก็ห้าหมื่นทีนี่แหละ เออ ผมดูไม่ทันนะเมื่อกี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เออ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ก็ใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยละกันนะ เออ ใครที่มาแบบ ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยเลย ตอนนี้อยากถึง หนึ่งพัน ซับมาก โอเค ก็ บ๊ายบายครับผม รักนะจุ๊บจุ๊บ